และยอเบกวันนี้ออกสตาร์ด้วยศึกเพองคำจันที่ที่7กันยายนซ้ายมือหนึ่งสยามป้องกันแชมป์รุ่นจูเนียร์เฟตเวตกับคึกฤทธิ์ขวามือที่ปรทีราชดำเนินครับกางเกงสีแดงครับมวยป้องกันแชมป์นี่กางเกงสีแดงนั้นอยู่มุมแดงมีเข็มขัดคาดเอวขึ้นมานะครับหนึ่งสยามมวยชัยนาทครับอายุ22ผู้้ท้ทาชิงก็คึกฤทธิ์แคกางเกงสีกรมท่ามวยเมองจันครับอายุ22เท่ากัน อ่อนกว่าสองวันเท่านั้นนะครับหนึ่งสยามเกิดวันที่12พฤษภาคมสองพันร้อยสิบสพฤัน14พฤษภาคมมีกรรมการอาคมวณสศทธิ์ให้คะแนนสักดาปลื้มจิตให้คะแนนอันเนกจิตประยูนให้คะแนนชิงแชมป์นั้นมีสักขีพยานนะครับวันนี้เป็นใครครับ3ท่านครับคนกลางนั้นวิชัยศรีจัหรัดทางขวาสมบัติหงสกุลน,นะครับทางซ้ายเบื่อสกู่นี้ใครปัญญาพลยกขึ้นหนึ่งครับกางเกงสีแดงนั้นเจ้าของชยามมัดพระเจ้านะครับ ก็เรียนแบบ Diego Maradona ครับที่มีหัดพระเจ้าใช้มือปัดลูกบอลเข้าประตูของที่บังเกล็ดไฟครับแล้วบอกว่าเป็นมือของพระผู้เป็นเจ้าที่คุณแม่งท่าดินแดงครับวิเชียนบูรณาอนานาหัวหน้นาขนงเก่งสีแดงครับวางแข้งขวามาดูกเกรงแขนไม่ให้ล็อกคอครับดูครับคือคลิปเกรงแขนกดแขนของเอา้าครับคอนสอบระยะประชิดด้วย ไม่ให้หนึ่งสยามล็อกขึ้นคอครับมวยนั้นแหมกําลังแขนสําคัญอย่างยิ่งนะครับต้องเกรงแม่ให้คู่สู้ดูครับไม่ให้ขึ้นคอครับกดแขนไว้นะครับคึกฤทิ์ไม่ให้หนึ่งสยามขึ้นคอเพราะหนึ่งสยามนั้นตะกอน,นั้นมวยขาวอาชีพครับตอนหลังมีมัดเพิ่มขึ้นไปอีกแต่จังหวะฝีมือรวดเร็วลูกคล่องเลยอยู่ที่คึกฤทิ์กับผู้ท้าชิงขีญญาณวายัยยกบางหมดยกทีหนึ่งขึ้นมานั้นคึกฤทิ์ได้เปรียบนิดหน่อยครับ นี่คุณตีบ้านบึงกับกองเชียร์ของกกสองกอตแลนาา์คุณตีบอกว่าหมัดสองอยาไปแลกครับคุณเมงท่าดินแดงก็มาสอนหนึ่งสยามครับเจ้าของแชมป์คุณตีบ้านบึงนี่ชายาคือหมอตีครับพะฉีดยากเก่งเหลือเกินครับฉีดยาทั้งมวยตลอดยกที่สองครับสถานก,การณ์ยังเหมือนเดิมครับผู้ตชิงได้เปียบได้หน่อยเอาครับโดนหมัดหนึ่งสองแล้วครับ บัตรพระเจ้าที่ต้องระวังนะครับเพราะว่าตอนหลังนี่แกน็อกคู่ต่อสู้ด้วยบัตรมาหลายครั้งแล้วหนึ่งสยามเมื่อก่อนนี่ชื่อฟ้าลิขิตนะครับเอาละครับกระตุกชกแล้วก็แหมไม่ประสบความสำเร็จเปลี่ยนจากฟ้าลิขิตเกียรติวิเชียนมาเป็นหนึ่งสยามเกียรติวิเชียนโอ้โหเป็นแชมป์เลยครับลลอกไว้ครึกรีบมาให้แขนของหนึ่งสยามเลื้อยขึ้นคอครับล่ำกันแล้วครับเข้าวงในล่ำกันอยู่ดันกันอยู่โอ้โหเอาค้างอัดกันด้วยครับโอ้โหย นี่ครับผมไม่ได้ทำอะไรครับแต่เอาคางอัดกระการเตือนเลยครับหมาต้องระวังกันหน่อยแล้วมันไม่ผิดกติกาซะด้วยครับมวยตอนหลังเนี่ยหมาตอนก่อนกันครับก่อนชกสักเจ็ดวันนี่โกนหนวดโกนคาวให้เรียบร้อยครับเจ็ดวันผ่านไปหนวดคราวที่ใต้คางจะแข็งกดเบ้าตาคต่ะสู้บ้างกดหน้าบ้างมันเจ็บครับอ้าวครับแต่ขวาต่อยขวาจะกวาดไม่ได้เจ้าคางกดกระดิกขึ้นเปล่าครับหนึ่งเสียมยังกว้าไม่ได้ครับคืออ้าวเลวครับสองระยะบัญชี มวยคุณนี่ถึงกันครับตู้ครับโอ้โหดูนี่มวยชิงแชมป์ครับสุกฤทธิ์ทำไม่ยีดนะครับล้มไปนิดหน่อยแต่ไม่ยีดนะนี่เจเชนกับคนซ้ายผู้จัดการของคึกฤทธิ์ดูนิ่งทีเดียวคึกฤทธิ์จะชกมวยอยู่ยุตลุมพินีครับวันนี้ข้ามฟ้ามาราชดำเนินวิกของมินสยามเขาล็อกกันเอาแล้วครับกระตุกโอ้โหเตะสักทีหนึ่งนี่เป็นยกที่สองครับผู้ท้าชิงกางเกงซิมกันได้เปรียดอยู่นะครับแผนนี้นิดหน่อยมินสยามนั้นมวยบู หยับล่อหลอกคลิกริร้ตก,กว่าแต่หนาก็ยิงอ้าวแล้วครับอย่าไปแรงแรกหมัดกับหนึ่งสยามเขาหมัดอาชีพเั็นคือหนึ่งสยามจังหวะฝีมือครับคลกคิตหมดยกที่สองก็ยังไม่มีอะไรที่ปิ้งพรำกันมากนักแต่ว่าผู้ชมบอกแม่สถานการณ์ในคึกคลิตน่าจะดีกว่าครับเพราะดูครับนี่ครับลูกนี้ครับเลี่ยมดีกว่าจังหวะฝีมือยึกยักล่อหลอกครับหมเกิดไปแล้วครับอย่าไปบวกหมัดหมดยกที่สองนีง่ผู้ชมให้คลิกริ้ตได้เปรียบ นึ่งเท่าตัวแล้วนะครับก็เรียกว่าเลี่ยมดีกว่าวิชิตพรายนันครับมาสอนคึ้นทธิตอนนี้นะั้นเขาสู้เราไม่ได้ทุกอย่างแล้วยนระยะให้ดีอเอาละครับเจเชนมาเสริมพิเศษตีตบ,บ้านบึงเสริมด้วยครับนี่ครับทีมเทรนเนอร์ของทึกฤทธิ์อนนายามวิชิตพรายนันก็ฉลามขาวครับบอกว่าเขาสู้เราไม่ได้ทุกอย่างแล้วนะขอให้ยืนระยะให้ดีครับบอกผููทันชินกางเกงสีน้ำเงินขีดขาวยกที่3ครับ ท่านชมจับตาดูให้ดีครับมวยคู่นี้ไม่มี4ี่ห้าครับจบลงที่ยกนี้ขณะนี้กางเกงสีเงินได้เปรียบ2 1หนึ่งครับหนึ่งเท่าตัวโอ้โหยิงหมัดดึงหน้าออกมาลุกไล่แล้วครับหนึ่งสยามต้องเดินเร็วกว่าน,นี้ครับเพราะว่าติดชึ่งจังหวะฝีมือนั้นเป็นรองคลิปคลิปคว้าเอาไวา้ท่านชมจับตาดูให้ดีครับอยากกระพริบตาครับคู่นี้เกิดอะไรขึ้นพันสองครัทีหนึง่งโวยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่กางเกงสีน้ำเงินนั้น อายุแก่อายุอ่อนกว่าสองวันครับคายพันยาทิ้งแล้วเกิดใกล้ๆครับอายุ22ปีอีกคนนึงเกิด12พฤษภาอีกคนเกิด14พฤษภา2อ1 3มโยเงินแสนด้วยกันทั้งคู่ถึงเต็นจังหวะฝีมือกับผู้ท่าชิงทีบไว้อยากกระพริบตาครับชท่านชมครับยกนี้จบแล้วครับยิงหมัดหมุนออกมาถึงต,ต้องไม่แลกหมัดนะครับ ตีบานบึงบอกอย่าไปแรกหมัดแรกศอกเราได้เปรียบจังหวะฝีมือแล้วทีบเส้นีกทีหนึ่งผลที่ถอยและถีบอยู่นี่ได้เปรียบอยู่นะครับ1เท่าตัวอ้าวครับกวาดแล้วก็คว้าเชือกเอาไว้ได้ยิ้มครับนี่คือไฟพี่สาครับแพ้ชนะกันมาคนละครั้งอยากพยายเข้าไปหาตัางเกงสีแดงเป็นแชมเปี้ยนหมัดและเข่าเป็นอาวุธหลัก เอาแล้วครับยิงหมัดดึงหน้าหลบมาได้ครับยิงหมัดเอาแล้วครับมาเป็นชุดต้องระวังครับโอ้โหมาแล้วครับกองเชียร์หลบได้ครับมาเมื่อกี้คุณเตรงใจครับกองเชียร์ของหนึ่งสยามวางแข้งกวาดล่างไมาควาเชื่อกทำการเตือนไหมไม่เตือนครับเอาล้วครับเดินเร็วขึ้นครับติดชึ้งจังหวะฝีมือไม่ได้แล้วครับต้องเดินเร็วครับจังหวะฝีมือเดินขึ้นทิโอ้ยโดนลูกซ้ายขวางทีหนึ่งอ้าโหโดนเกือบหล่นนะครับอัพคัดจำยังกับพิษตาครับจับตาดูให้ดีโยกหน้ายังเปล่า ยังมาโอ้โหไม่ไหวแล้วล่นแล้วครับทืกันนับห้าหกเจ็ดแปดโชคต่อครับอย่าล้มนะครับอันตรายแล้วนึ่งสยายมมัดพระเจ้าครับนอกมาหลายครั้งด้วยหมัดโอ้โหไม่ไหวแล้วล่นแล้วครับกทำการโบกมือกองเชียร์ของนึ่งสยายมครับโอ้โหคืกลิกกำลังได้เปรียบครับเป็นต่ออยู่โอ้โหตายจริง โอ้โหยืนไม่อยู่เลยครับการต้องบีบท้ายทอยมันสยามดีใจมากโอ้โหหมัดพระเจ้าทำงานอีกแล้วครับดูภาพช้าครับขยับล่อหลอกครับโดนหุกซ้ายลูกนี้ครับขวาอีกทีหนึ่งซ้ายครับแน่นมากครับเต็มกรามโอ้โหยเมาตรงนี้ครับเมื่อสักครู่เนี่ยครับหุกซ้ายนั่นเมาเลยนะครับไม่โดนครับไม่โดนนะครับลูกนี้โดนขมับ ลูกนี้โอ้ยโดนขบแรงมากโดนอีกทีนึงครับอือหือเข่าไม่โดนนะครับว่าเมาแล้วครับลุกขึ้นมาด้วยสัญชาตญาณนะครับรงการนับและชุดสุดท้ายท่านชมจับตาดูครับอับค่ายังไม่โดนครับยับบวกเหมือนกันครับคือคือมาโดนซ้ายขวาไม่โดนครับแต่ว่าเมามากครับโดนขำบโดนโอ้โหลูกนี้ทมการตัดยุ